กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมผ่านช่องทาง YouTube กันด้วย วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาตีบอสอีกตัวหนึ่ง เป็นบอสตัวที่สองนะครับของเกม โดยบอสตัวนี้นะครับจะชื่อว่า The Elder เป็นบอสที่อยู่ในป่าของ Black Forest นะครับ ถามว่าเงื่อนไขการเจอเนี่ยเราจะสามารถ เจอจุด เรียกบอสได้ที่ไหน และที่นี้นะครับต้องขออธิบายก่อนว่าเราจะสามารถเจอจุดนี้ได้นะครับ โดยการเข้าไปที่สุสาน ถ้าเราเข้าไปที่สุสานนะครับ เวลาเราค้นเนี่ยเราจะเจอกับแท่งหินอันหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์สีแดงๆนะครับ อ่า มีสัญลักษณ์สีแดงๆนะให้เราคุยนะครับ แล้วมันจะบอกตำแหน่งของบอสตัวต่อไปนะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหน โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าเฮ้ยของเนี่ยมันต้องใช้อะไรในการเรียกบอสนะครับ ของในการเรียกบอสนะครับก็คือ Ancient Seed โดยสามารถหาได้ตามนี้เลยครับ โดยเราจะสามารถนะครับหาได้จากในป่าของ Black Forest นะครับ ถ้าเราเดินเดินอยู่ในป่าเนี่ยแล้วเจออะไรที่เป็นพุ่มไม้สีม่วงๆนะครับ หรือสีชมพูให้เข้าไปทำลายนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเมล็ด Ancient Seed หรือ เราจัดการในตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวที่มันตาแดงๆนะครับ ตัวนี้หรือว่าเป็นเป็นเหมือนบอสนะ ถ้าพูดถ้าจำไม่ผิดนะ มันเหมือนเป็นเหมือนบอสนะครับ ถ้าเราฆ่าเขาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของ Ancient Seed เหมือนกัน เดี๋ยวดูนะครับว่าได้จริงไหม ล้มไปแล้วนะ โอเคครับ drop นะครับ drop มาสองเลยเนี่ย แต่ว่าบอสใช้แค่สามนะครับ ย้ำว่าใช้แค่สามเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่นะครับว่าจะฟาร์มเยอะหรือจะฟาร์มน้อยหรือว่าอยากจะเรียกแค่ครั้งเดียวหรือว่าอาจจะเรียกหลายครั้งก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็ลองลองฟาร์มดู ถ้าเราตีต้นไม้ก็ก็ได้เหมือนกันครับ แต่แล้วแล้วแต่จะสุ่มนะครับ ว่าจะได้เยอะได้น้อยแล้วกัน คราวนี้นะครับ เราก็จะตัดภาพมาที่ลานเรียกบอสแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะครับ คือ Ancient Seed สามอัน แล้วก็มีพิกัดของการเรียกบอสแล้ว ก็ให้ทำการเรียกเลยครับ พอเรียกแล้วก็ รอบอสเกิดอย่างเดียว ดูนะครับว่าการเกิดของบอสตัวนี้จะอลังการแค่ไหน อ่า เป็นบอสต้นไม้นี่เอง ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าเป็นบอสต้นไม้ เพราะว่า คำว่าเรียก The Elder เนี่ย ผมก็ตอนแรกผมนึกว่าเป็นภูตผีปีศาจนะ แต่ไปมาเป็น ภูตไม้เฉยๆ ซะงั้น ก็สำหรับใครนะครับที่มี skill กวางก็แนะนำนะครับ ให้ใช้ skill กวางตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ประหยัด stamina เราด้วย แต่ถ้าใครนะครับ ที่จะสู้บอสเนี่ย ผมแนะนำนะ ไม่อยากเปลืองเลือด ไม่อยากเปลืองอะไรนะครับ ก็ใช้แค่ธนูครับ ยิงง่ายกว่า เก็บง่ายกว่า แต่ถ้าอยากจะไปบวกใกล้ๆก็ได้เหมือนกันครับ แต่ต้องมีจังหวะที่เขาเรียกว่า dodge อะหลบหลบให้พ้นนะครับ ถ้าหลบไม่พ้นก็จะเป็นการโดน damage เต็มๆ อย่างไอ้ skill เนี่ยเห็นไหมครับ ไอ้ skill ที่มันเหมือนกับปล่อยออกมาเนี่ย ปล่อยมาทางเราเนี่ย ถ้าเราไปตีระยะประชิด กับบอสต้นไม้ตัวเนี้ยมันจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเราไปอยู่ประชิดมันมากนะครับ บอสต้นไม้จะไม่ ยิง skill นี้ใส่เรา มันจะเป็นการไล่กระทืบแทนนะครับ อันนี้คือ step ของบอสต้นไม้นะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ที่ผมเจอมาแล้วกัน ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า บอสต้นไม้ไม่กลัวไฟนะครับ <laughs> คุณคุณได้ยินถูกต้องแล้วครับว่ามันไม่กลัวไฟ ขนาดผมใช้ธนูไฟนะครับ ยิงแทบไม่เข้าเลย ต้องใช้ธนูที่ใช้หินแหลมนะครับในการยิงเนี่ยมันมันได้ damage ที่เยอะกว่า แล้ว บางทีผมยังสงสัยว่า เอ้ยทำไมยิงธนูธรรมดาแล้วมันติดไฟ ขอประทานโทษนะครับ มันเหยียบไอเนี่ย ไอตรงกลางแท่นพิธีที่มีไฟครับ มันเหยียบปุ๊บแล้วมันก็ติดไฟเหมือนกัน <laughs> ผมก็งงตั้งนานนะทำไมยิง ยิงธนูธรรมดาธรรมดาแต่ติดไฟ <laughs> ก็หลังจากที่สู้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ดูจาก damage ที่ผมทำไปแล้วก็การยิงไปนะครับ มันค่อนข้างอึดและเลือดเยอะด้วย แบบบางทีก็หงุดหงิดนะครับ ว่าเอ้ยทำไมมันยิงไม่ตายสักทีมันไม่เหมือนบอสกวางไงบอสกวางนี่คือยิงแล้วเห็นผลเลยไงว่าเฮ้ยเลือดลงจริงนะ แต่เนี่ย ยิงไปเหมือนสะกิดอะ <laughs> ตรงๆนะ อาจจะต้องมากับเพื่อนก็ได้นะครับ มันจะทำให้ ล้มง่ายขึ้นแต่โซโล่ครับ มันก็เลยยากหน่อย เนี่ย เนี่ยผม ไม่ค่อยชอบ skill ที่มันเรียกลากขึ้นมานะครับ เวลาเรา dodge เนี่ย หรือว่า กลิ้งหลบเนี่ย ถ้าไปโดนมันนะครับ แล้วไปอยู่กลางดงมัน มันลุมตีทีเดียวตายเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องควรระวัง แต่ถ้าเรารักษาระยะเนี่ย อยู่หลัง หลังเสายังไงก็ปลอดภัยครับ ถ้าพูดตรงนะ ปลอดภัย เนี่ย พอมันเรียก skill นี้มาปุ๊บ ก็เราให้ทำการหลบไปอีกเสาหนึ่งนะครับ ทำอย่างนี้ไปสี่เสา มันก็จะเป็นการเล่นง่ายๆนะครับ การล้มบอส แล้วก็จุดอ่อนของมันเนี่ย จากการที่ผมยิงนะครับ ยิงเช็คเช็คหมดแล้วนะ ทุกส่วนเลย อ่า ตรงเป้าครับ อ่า คุณได้ยินถูกต้องแล้วครับ ตรงเป้าเนี่ย ยิงแรงสุดละ ยิงสามสิบกว่า damage ถ้าเราไปยิงส่วนข้างบนหัวหรือหลังเนี่ย มันโดน damage แค่ ยี่สิบ ถึงยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ ไม่มากไม่น้อย รี stamina ก่อน โย่ โย่ แน่แน่มันล็อก หลบหลังเสายังโดนอีกนะ เออ วิ่ง เย้ไปเลย รี stamina กัน อือ อือ เข้ามัน กระทืบเล่น แต่เราไปแล้ว ตอนแรกก็อยากยิงหัวแล้วแต่ยิงหัวเบาเบา หลบไม่ทัน เพลินเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย เออมาติดไฟมาติดไฟ เฮ้ยรัวๆเลยเอ้ยชอบเราชอบอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เออตายยัง อีกไม่กี่ดอก เอ้ย โอเคครับ คราวนี้เมื่อเราล้มบอสได้แล้วใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่ามันโคตรใช้เวลาเลย <laughs> ตรงนะ กว่าจะล้มมันได้นะ ประมาณสิบนาทีได้นะครับสำหรับการล้มมัน โดยบอสนะครับก็จะ drop เหมือนกวางเลยครับ drop ในส่วนหัว เป็น The Elder ส่วนหัวแล้วก็กุญแจ ในส่วนของกุญแจเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเอาไปใช้งานอะไร ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวผมจะทำคลิปบ่อยทีแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ลานพิธีเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเดินทางมาถึงสถานที่จุดเกิดของเรานะครับ หรือที่แขวนหัวกวางอันแรกนะครับ คราวนี้ ในเมื่อเรามี หัวของ The Elder แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทำการแขวนนั่นเอง โดยในที่นี้นะครับ ให้สังเกตเสาที่สูงๆที่สุดนะครับ หรืออยู่ข้างๆกวางนั่นเอง ตรงนี้เลยนะครับ เสานี้เลย ก็ให้กด E ใส่ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการ เปิดใช้ skill ของตัวนี้นั่นเอง อ่า ได้ในส่วนของ Forsaken นะครับ โดยใน skill ของมันเนี่ย มันบอกว่า มันจะเพิ่มความเร็วในการตัดไม้ขึ้น แสดงว่ามันเป็น skill สายทำบ้านแล้วครับ ตัวนี้นะ ถ้าเทียบเท่ากับ skill กวาง skill กวางเนี่ย มันเป็นการลด stamina พวกการโดดแล้วก็การ วิ่งนะครับ ผมถือว่ากวางยังดีกว่า แต่ถ้าสายทำบ้านควรก็ก็ควรจะมีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันตัดไม้เร็วขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวดีกว่าการตัดไม้ครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดใช้ skill เลยแล้วกันนะครับ แล้วทดสอบให้ดูเลยว่าการตัดไม้เร็วขึ้นจริงไหม ปั๊บ อ่า เร็วขึ้นนะครับ ถือว่าเร็วเร็วเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิม เพราะว่ามีบางส่วนอะที่ damage มัน มัน boost ขึ้นด้วยครับ จากปกติเนี่ยผมจะตีไอท่อนไม้เนี่ย ไอท่อนไม้ที่เป็นสองท่อนแล้วนะครับ ตีประมาณสามที แต่นี่คือลดเวลาในการตีไปเลยนะครับ ลดเวลาในการตีไปหนึ่งทีนะ ก็ถือว่าไวนะครับสำหรับสายทำบ้าน แต่ stamina มันก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดุลพินิจว่าจะใช้ยังไง แล้วก็จะทดสอบอีกอันนึงนะครับว่ามันสามารถตัดต้นไม้ที่ตอนแรกเราตัดไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ เอ๊ะมันอยู่ไหนว่าหาก่อนหาก่อน อันนี้ อ่า เจอละ อ่า ตัดไม่ได้นะครับ ต่อให้มี skill นี้ก็ตัดไม่ได้ จนกว่าจะอัปเกรดขวานนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้ทุกคนนะครับ เกี่ยวกับการตีบอสตัวที่สองนะครับ หรือบอสที่ชื่อว่า The Elder ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะกัน สำหรับใครที่งงๆว่าเฮ้ยมันหายังไง เป็นมายังไง เราจะไปตีมันยังไง ก็ตามในคลิปเลยครับ ผมอธิบายหมดแล้ว สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วชื่นชอบนะครับไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งได้ด้วยดีเลยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เพราะว่าคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตทุกวันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทุกวันหลังเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงๆแหละเดี๋ยวก็อัพละ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย